สวัสดีกันจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาเก็บผักชีล้อมนะคะ เราเก็บแต่ใบอะค่ะ ไม่ต้องตัดต้นค่ะ ริดเฉพาะใบเลยค่ะ อันนี้เราเก็บรอบสองแล้วนะคะ เหลือยอดเขาไว้ค่ะ เอาไว้เขาแตกใหม่ค่ะ เราจะได้มาเก็บได้อีกค่ะ ใครที่มีพื้นที่น้อยก็ปลูกใส่กระถางก็เก็บแบบนี้ละค่ะ เก็บกินได้เรื่อยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกันด้วยนะคะ สวัสดีกันค่ะ